อ่ะแนะนำรถยุโรปที่ซื้อแล้วคุ้มแล้วกันนะฮะอันดับแรกผมมองว่าต้อง maintenance ไม่แพงมากนะฮะแล้วก็ขับดีนะครับแล้วก็เพียงพอต่อการใช้งานก็คือขนาดอาจจะได้ขนาดที่ดีหน่อย ขนาดใหญ่หน่อย คันนี้เป็นซีรีส์ห้าครับนะออกห้างป้ายแดงตอนนั้น สาม ล้านกว่านะฮะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลไมล์เก้าหมื่นโล สีขาวครับ ได้ทั้งสีขาววิ่งน้อย เก้าหมื่น โลนะฮะซีรีส์ห้า จี สามสิบ ตัวนี้เขาเรียกว่า ตัวรุ่นย่อยเขาเรียกว่ารุ่น Sport Line นะรุ่น Sport Line เนี่ยจะรองจาก M Sport นิดนึงนะครับ ในเรื่องตรงที่ว่าล้อแม็กครับจะเป็นล้อซี่ จะไม่ไม่ได้แบบสปอร์ตมากจนเกินไปนะฮะอ่าเน้นยังมีความ luxury แซมอยู่ แต่ก็มีความกลิ่นอายความสปอร์ตก็คือมีมีคิ้วสีดำตัด จะไม่ใช่โครเมียม Comfort Access มี สี่ ประตูครับ ภายในเบาะหนังสีน้ำตาล มีไฟ ambient light ลายไม้สวยๆ นี่ฮะ สวยๆ จอดิจิตอลหมดเลยนะครับ ก็ประตูดูดสี่บานครับ คันนี้เอาไป หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ อันนี้จัดโปรแล้วนะ สนใจ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ แปด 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 แปด